สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง สาม ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย vip ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ย หรือหวยแม่น้ำหนึ่ง หรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ สวัสดีสมาชิกคอหวย ขอบคุณที่ยังติดตามแนวทางกันอยู่นะคุณพี่นะ ใครตามแนวทางของแอดมินอยู่นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ รอลุ้นหวยฮานอยพร้อมกันเวลาบ่ายสามด้วยนะคุณพี่นะ เพราะว่าเราจะปังไปพร้อมกันเลยค่ะ เลขเด่นวันนี้นะคะ หนูเล็กให้เลขสามกับเลขห้านะทุกคน ส่วนเลขสองตัววันนี้จะให้เลขสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด และห้าหนึ่งนะคะ ส่วนเลขการหลุดในวันนี้ก็อย่าลืมตามกันด้วยนะทุกคนเด้อ จะมีเลขสี่สาม สี่ห้า สองห้า สองสาม หนึ่งห้า หนึ่งสาม และแปดห้านะคะ ยังไงซื้อเลขแล้วก็อย่าลืมนะคะ กลับเลขกันด้วยนะทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องเอาไว้จะได้ไม่พลาดแนวทางหวยฮานอยแม่นๆแบบนี้เด้อ อย่าลืมมาลุ้นผลหวยฮานอยไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ มาดูพร้อมกันว่าแนวทางของแอดมินเนี่ยจะไปเข้านอยตัวไหนอีกนะคะพี่ๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ